ภาพกิจกรรมการดูบั้งไฟพญานาคมีขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงเทศกาลออกพรรษา ภาพนี้เกิดขึ้นที่บ้านตาลชุม ตำบลโพนแพง อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย จากนั้นมีรายงานว่าพบบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นอีกในหลายจุด เช่นที่อำเภอโพนพิสัย และอำเภอรัตนวาปี คืนวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมา หน่วยงานท้องถิ่นนับจำนวนรวมของบั้งไฟได้จำนวน 629 ลูก มีจำนวนนักท่องเที่ยวที่ไปรอชมปรากฏการณ์บั้งไฟปีนี้มากกว่า 170,000 คน แต่จำนวนนักท่องเที่ยวลดลงกว่าหลายๆ ปีที่ผ่านมา
ก็บ่ฮู้สาเหตุคือกัน เพราะว่าเพิ่นก็ว่าเป็นบั้งไฟพญานาค เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เป็นยัง เฮายังน้อยอยู่จั่งซี้ เฮาก็เห็นอยู่บ้าน เฮานั่งเฮ็ดกับข้าวจั่งซี้ มันก็สิผุดขึ้น ก็เคยเฮ็ด สิออกพรรษาจั่งซี้ เฮาก็เคยเฮ็ดกระทงไปลอยซะก่อน แล้วก็พากันนั่งเบิ่งอยู่ริมทางจั่งซี้นะ แล้วก็พากันมานอนจั่งซี้ ก็บ่ได้คิดว่ามันสิเป็นบั้งไฟแบบคนฮิตไปจั่งซี้นะ แบบบั้งไฟโลกอิหยังเพิ่นมาเบิ่งจั่งซี้ประจำ
ความเชื่อเรื่องบั้งไฟพญานาคสวนทางกับความพยายามพิสูจน์ข้อเท็จจริง เพื่อหาที่มาของปรากฏการณ์บั้งไฟ ทั้งในด้านวิทยาศาสตร์ หรือเป็นฝีมือของบุคคลที่สร้างปรากฏการณ์นี้ ซึ่งอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ระบุว่าต้องแยกกันระหว่างเรื่องความเชื่อกับวิทยาศาสตร์ เพราะหลายสิ่งที่หลายคนกำลังพยายามพิสูจน์ปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค คือการนำหลักของวิทยาศาสตร์ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง นี่เป็นรายชื่อหมู่บ้านในสปป.ลาวที่ถูกอ้างถึงจากเพจ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าพิสูจน์บั้งไฟพญานาค เปิดเผยว่าบั้งไฟเกิดจากการยิงกระสุนปืนส่องแสงสว่างจากหมู่บ้านริมฝั่งแม่น้ำโขงในสปป.ลาว เช่นบ้านโดนเหนือ เมืองปากงึม นครหลวงเวียงจันทน์ บ้านห้วยสายทาย เมืองท่าพระบาท แขวงบริคำไซ พบการยิงมากที่สุด และอีกหลายหมู่บ้านทั้งหมด มีถึง 10 หมู่บ้านจากเวียงจันทน์ เมืองท่าพระบาท และเมืองปากกระดิ่ง แขวงบริคำไซ ซึ่งมองเห็นเป็นบั้งไฟได้จากจุดต่างๆ ริมฝั่งแม่น้ำโขงของประเทศไทย
สองลูกติดเลย